งานคือเงินเออ
พรุ่งนี้มันก็ไปเหรอก็ได้รถกลับมาเหรอ
ทำงานมาตั้งนาน
ฮะ
ไม่ได้เงิน
ก็ไปส่งมันนั่น
ทำงานมาตั้งนานมีแต่งานไม่มีเงิน
เออ
เอา
ว้าว
ทำงานมาตั้งนานมีแต่งานไม่มี
พ่อดีแล้วเอาพ่อดี
ไปเลยครับ
เงิน งานไม่มีเงิน เออ เอาไหม
หืม
เงินคืองาน เงินคืองานงานคือ
งาน
เอาไปส่งมันตะแหลง
เงิน ทำแต่งานไม่ได้เงิน
น้ำมันรถแล้วขี่รถมันไป
พอดเอาไหมดูพอด
ขี่รถมันไปเลย
เงินคืองานงานคือเงิน
ไปส่งอยู่บขสนะ
แต่ทำมาตั้งนาน
ครับ
มีแต่งานไม่มีเงิน
งานก็
เออ
ไว้วันบุ้งไปส่ง
ทำมาตั้งนานมีแต่งานไม่มีเงิน
ไว้วันบุ้งไปส่งนะมือ
มีแต่เงินไม่มีงานสะดอกเขาก็หัวแหละกลับกันเนาะทำทำคลิปแล้ว
มีแต่งานไม่มีเงิน
มีแต่เงินไม่มีงาน
แต่งานไม่มีเงิน อ่า มีแต่เงินไม่มีงาน
ทำการสร้างงานไม่ต้องกำเป็นแล้วนะ
ฮะ
ทำการสร้างงาน
โอ้เอาจะเข้าไปมือนั่นนี่เสียเล็กอ่ะ
ฮะ ข้าวนะ
ทำไม
กินข้าวเหนียวทำไมอาหารข้าวเหนียวบานิอูดได้ห่า
มีบ้านเราเนี่ย
อันนี้บ้านเรานี่ข้าวแซ่บนี่
นะครับดัก นะผมบอกว่ากินข้าวโจ๊กเหรอ
เอาละเสียงแน่
อันนี้เขากินเขามันเหมือน
เมืองข้าเจ้าเขาเข้ากินข้าว
ไอ้บ่บ่บ่ต้องห่วง จกทิมไว้ พนักงานอยู่หนามืดหลายพลึก
มาโลด
บ่ต้องบ่ต้องคิดหนัก เอาไว้ก็ได้
เออ
อืม
เขาหน้าฟังได้ฮะ พนักงานเข้าก็ค่อยมีเนาะ นี่น่ะเขาบ้านเรานี่น่าฟัง ฮะเด็กพนักงานเข้าอีกคนนึงเลย
พนักงานตีค่ะ
เออพนักงานที่ค่ะ
ไปอยู่วานอนนั้นไปอยู่
ฮารุลกับลูกนี่
มองไปอยู่นั้น
เขาไม่ให้กินน้ำโค้กกับกินข้าว
ไอ้เล็กนั่นเราโทรมาไปมือหน่อย
มันจะ
ไม่ว่าถึง
ทำให้อืดท้อง
เพื่อไป
นี่น่ะนะ
เข้าใจไหม
หนูกินเป๊ปซี่
รู้ว่ามันมีไปคุยไปบ่เลย
เออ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 
โอ้หิมเราไม่ได้เขาแก่ทำมืออยู่เขาแก่เขาก็ไป
แถวนี้
ถ้าหนูกินโค้กหนูก็หยุดเสากินหนูว่าอันนี้หนูกินเป๊ปซี่เนาะ
เอาเมืองไปฝาก เอ้โบหิมเราไม่ได้
ไม่ได้กินโค้กเนาะ
สรุปแล้วหนูกินเป๊ปซี่ไม่ได้กินโค้กเนาะเออ
งานเข้าอะไรอยู่ในพันเลย
เออ
ว่ะใครผิด
นี่นานทีได้อย่างงานเลย
พอ
โอเคพอผิด
ว่าอะไรมันนานทีเขาอุทิมนะ
บ่เลย
เอางานประจำด้วยเนาะ
เอียวเตอร์ก็ยังบอกอยู่เลย
เออเจ้าแหละกูบ่ได้เว้า
ไม่ดูทีนี้
มึงมึงอยู่ร้านผู้เดียว
โนโนมา
นอนนั่งอยู่ทางไหนอยู่เจล่ะ
แล้วเพิ่นอยู่ร้านเขาแก่ไปประมือน่ะ
ยังบ่เมา
พูดเลย
เอามึงซื้อกี่อย่างไปเนาะ
แล้วดูกับเจ๊
อ๋อเขาแก่เขาแก่บ่อยู่
เจ้าแก้ขี้ยางเหรอไปค่ายอันอันโรงงานเหรอ
ครับผม
รอจากบ้านไหน
แล้วแต่ระยะห่าง
บีบี้
มึงไป
บีบี้
แล้วแต่ระยะทาง
เล่นแรงเปล่า
สามพันแปด
เอาวีเอ้ยไม่ใช่
เจ้าแล่นให้เท้าแก้หันหรือ
สองพันแปด
เป่าผมทำไม
น้ำเบื่อนะครับ
เอาเล่นนาเบรกเอาเอาไหม
ลูกเป่าผม
นาเดีย
ครับผม
อันพวกนี้เลยเสียออสเสียแอดนี่มันยอดเล่นเหรอเฮียออสนี่
สามพันแปด
เอาเกมอะไรล่ะเอาวีฟีไฟกาลิน่าเอาวี
รู้จักเฮียออสอยู่
ไอแพดอยู่ไหนล่ะ
เฮียออส
ไม่อยากจะฟรีไฟ
ที่เราซื้อน่ะซื้อขี้ยางน่ะตกไปเล่นเธออยู่
อันเดียว iPad
เอาจะนิ่งเหรอ
แต่ว่าต้องเชื่อของตัวเองนั่นไง iPad
คุณเล่นนะพี่จะแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ต่อตาแล้ว
เอาไปเลยนอนบ้านนี่
iPad ต่อตา
เพน
ก็อย่าขี่เดี๋ยวเป็นเรื่อง
แล้ว
เออมามา
นายหน้าก่อน
คนละคนครับ
อะไร
แต่ต้อง
คนละแก่ครับ
ต่อ hotspot ตัวเองนะ
คนเป็นคนแก่คนใต้ครับ
มีมีเท่าแก่จะคนอยู่ห่ะ
เออ เหรอ
เท่าแก่จีน
ไม่ต้องโทรมาว่าแม่เติมตังค์นะ
ที่แล่นเธอกันน่ะเธอเท่าแก่จะคน
คนคนแรกเราเท่าแก่คนเดียวนะครับ
เน็ตดีอ่ะ แม่ครับเติมตังค์ให้ผมหน่อย
โอ้เล่นให้ผู้เดียว
แล้วมันก็ซื้อกันหลายคนครับ
รายเดือน
No no no
รายเดือน
เราดังคือน้องน้องนั่นให้เมียน้อง
ซิกมา
แล้วแต่ครับมีงานปลามาเดี๋ยวไปรับจ็อบ
บ่ได้
น้องจะ
เขาบ้าง
ให้เมีย
ให้เมียจะว่าดัง
น้องสำรวจเหียนแล้วเด้เมื่อกี้นี่
น้องบอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่นกับพี่
คือพ่อเลยนะแม่น้องมาฮอดสำรวจเลยมัน
มาตำรวจวิจัย
สำรวจทุกจอ
เอาอีกแล้วประวัติกูดีแล้วพ่อก็ได้
อิ่มละ
เอ้ยลืมลืมลืม
เอ็มแล้วก็สาวเลยลูก
อิ่มน้ำโคก
ไอ้เฮียเน็ตฟิก
อะไร
สีบ่เอาบ่พูด
บ่อยากได้อิ่มละตี
บ่พอ
อ๋อโทษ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 
อุ้ยจะซื้อตัวนี้
ปกติตอนตอนเน็ตดีก็
นะ
จะซื้อตัวนี้
เอ้ยตอนเน็ตไม่ดีก็พูดแบบนี้
ซื้อผักบุ้งครับผม
เอาบุ้งกุ้งนาง เมียซื้อกุ้งนางบัวตัว
คอยซื้อห้องบดีเด้อ
แต่ก็
ห้องห้องบดีที่วัยรุ่นชอบ
นี่คือพวกดี
ชอบดูดกันแม่คอยตังซื้อคนมา
เอาเลย ซื้อเถอะแล้วเพื่อตังหือสังกา
ออกมาดี
ของพวกนี้มันคือของดี
เพิ่นน่ะซื้อของบดีที่วัยรุ่นสู้มากมาตือมึงซื้อยามาเอา
แม่น
ยาบ้าเอา
อย่าอย่าอย่า
ตี อย่าตึ
ไอ้ว่าอะไรวะ
อยู่บ้าน
แม่อะไร
รับเลย
ละ
ซอกเว้าไปสู้ฮะตั้งกันอยู่ที่ผู้ใด
ก็มันอีหลีก็มันก็มันอีหลีบ่ล่ะ
ตั้งตื้อตั้งอะไรอ่ะ
ใครตั้งให้ชื่อนี้
อะไร ชื่ออะไร
ยาบ้า
โอ
ใคร้มันซื้อยาอีได้
ย มัน คือสายสายยา
ใช่อยากแต่เพื่อนเป็นบงต